เกตา
อืมนี่ขวดโหลแบบนี้เขาเรียกว่าจานะนี่อะไรอะว่าทาขนมปังเจแจม อย่าเพิ่งกินแจมก่อนเร็ว เจแจ
แดงกีแดง
ม K K K ชี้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  K key กุญแจ
กีกี
ชี้สิครับ
กี
อืมกุญแจไขกุญแจก่อนแก๊ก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  K king
อันนี้ กีกิ้ง
the king
อันนี้
K ไค
เกกา
ครับไปเล่นบ้านยายนะไปเล่นไคที่บ้านยายนะ
เจ
หู L อะไรเนี่ยหนูหนูชอบตัวนี้ L อะไรครับ L
เอบุ
L อะไรครับ L เนี่ยตัวนี้ตัวอะไร
เอบุตัว
Lion Lion สิงโต คำรามแล้วเกิน
ออนก่อน
สิงโต
ไร
Lion Lion
ไลออนก่อนลูก
อัน
L เลข
เอเว
เลขนี่เลข L log ท่อนสูง
เอ น้องเข้ากันนะ
แล้ว M อ่ะ M อ่ะ M monkey
เอมิ กี้ เจ
monkey คือ
เน
monkey คือ
นิกี้กีเกียเกีย
ลิงเจ๊กเจี๊ยก M man
เอเมโด
พ่อ M map
เอเม
map แผนที่
แม่เป็นที่
ครับ N nest
เอเน
รังนกไงที่บ้านเราก็มี N N อะไรครับ N nose
อื้อหือ
nose N nut
เอนัท
nut ถั่ว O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 
เอโอ
นกงูกตาโต
งางูเกาโต
อืม M orange
เอเอ็น
อืม O ox
โอ
ox อะไร
โอ
โอ้ แล้ว orange
โอเวน
orange อะไรครับ ส้ม P P นี่เหมือนแม่เมื่อก่อน
ปี
P pig
บีบี
pig คืออะไรครับอูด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 คืออะไรครับ
โอ
หม
บี
ู
โอโอ
อูดอูด P P pen
หมูไม่ใช่หมีครับ
ปีเป็น
ปากกา
ปีกา
P pen ตึ๊บ P pen
กระทะเข้าไว้ทุบบ่อลูก
T pen ไว้ทำอะไรครับทำไข่ดาวตอนแม่แม่ตอนเช้าแม่ทำไข่ดาว นี่อะไรครับ Q
อันกินแม่
Queen แม่แม่เป็น Queen
ไม่ไม่กิน
Q Quill
กิกี้
นกอันนี้นะนก quill นี่ quest
เก
คำถาม
คำถาม
R อะไรครับเนี่ย
ตาหนู
R rat หน
เอูเลหนู
R ruler
เอบูบู
ไม้บรรทัด R ring
เอวิ่งแต่แหวน
แหวน S snake
หนู
เอองูกัดเดี้ยงเลย
งูกระเดียน
อืม งู snake
อูดาเน่
เออ เสื้ออะไรครับ เสื้อใคร
ตัว ตัวพ่อ
เสื้อเสื้อเชิ้ต
ตัวตัวตัว
อืม นี่เวลาตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าที่ sink
กินกระหมูยาหมู
sink sink คืออ่างล้างหน้า อ่างล้างมือ
อวานา
อ่างล้างมือ นี่อะไรครับ T อะไรครับ T ลูกตะลายลาย T ไทย
กู
tiger อ่า Tree T tree
ที่ ที่หมา
tree ต้นไม้
ที่ยืนหมา
tree ต้นไม้นี่นี่นี่ tap
เก็บ
T tap
อันนี้
U um
บ้าบ้า
umbrella
อันนี้
U un
ป้า
uncle
เอฟโก
ลุงนี่ลุงแท็ก
นี่อูดัก
เออ uncle นี่ under underwear
ผู้หญิง
อืม underwear กางเกงเครื่องใน
ไม่ได้เตรียมมา
V
เอียตัด
V van
เอียน
V vase
แม่ไปเอามาไปใส่เสื้อผ้าให้เสร็จไปลูกไป
ปา
V Y
เอียชิดา
Y Y O
เอ็น
ไปใส่เสื้อผ้า
เอดี
violin
ก่อน
นาดา
อ่า
เอีย
W
นนาดา
อ่า V W W
รถตู้
ที่
wow
W
ว้าวพิกาพิกา
well W well
เร็ว
บ่อน้ำนะเนี่ยบ่อน้ำ
บนน้ำได้แล้วบน
นี่อะไรครับ
ปีก
วิ่ง
กิ้ง
นี่อะไรเอ่ย X คริสต์มาส
ไม่ กินนะกินนะ
อื ม
เอ็กซ์ดี
เอ็กซเร
เอ็กซเรย์เก่งมาก
ย์ ไซโล
ปูน
โฟน
คือว่าปูนบุย
ครับของผมก็ม
มีที่บ้านี
ที่บ้านก็มี
ที่บ้านน้องก็มีครับ
ที่บี
อันนี้อะไรครับเนี่ย Y O โยโย
โว้
โยโย
โว้
นี่เรือ Y เรือยอชต์
ใส่เสื้อผ้าก่อนเอาผ้าเช็ดตัวไป
ตัวว้าว
อื
ก่อน
มอันนี้คือยอก
ว้าว
ยอกไทยนะ
พ่อ กระดา
อ้าวนี่อะไรครับเนี่ย C for zip
ที่
สิบบาท
บ้าน
zebra C for
สี่ฟอสู้
C for zoo C for แอบแอบ
สิบ สิบ
กับแม่กับพ่อกับน้อง
ครับ
กับน้องพี่พี่ไปอยู่หลังกวางแน่เลย
พี่ไม่อยู่นอก
ซี
อืม
โลกเลย
ซีบะม้าลาย
อืม
ซูแปลว่าสวนสัตว์
ครับ
ตัว
พี่อยู่หลังกวางอยู่เนี่ย
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
กวางจะเตะพี่อยู่